วันนี้จะมาบอกวิธีเอ่อเป็นทางด่วนยกระดับอารมณ์เลยนะคะ ก็คือเราจะไม่ค่อยๆพัฒนาละ ปกติมันจะต้องแบบค่อยๆปีนไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าใครเคยเห็นชาร์ตของอารมณ์เนี่ย มันจะมีตั้งแต่แบบเฮิร์ตต่ำๆแบบเลยใช่ไหมจนถึงสูงสุดเนี่ยบางคนค่อยๆยกระดับขึ้นไป แต่วันนี้จะเป็นทางด่วนเลย fast lane เลยขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยกระดับไปเพื่ออะไร เพื่อให้พบกับความมั่งคั่ง มั่งคั่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันบริบูรณ์ทุกด้านของชีวิตเลยไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ เออ มันเป็นเรื่องของสุขภาพของเราด้วยนะคะ ก็คือมันเป็นแบบ total freedom เลย ทำไมมนุษย์ต้องมีอารมณ์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีถ้าใครที่ศึกษาทางธรรมกันเยอะๆเลยนะคะ จริงๆตอนนี้ครูกำลังอินมากๆในเรื่องของแก่นของที่มาเกิดศาสนาขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของของของวิทยาศาสตร์ พอเอามาบรรจบกันได้อะมันเป็นอะไรที่แบบบางทีนะพอมันเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็ครูไม่ได้ออกจากไปไหนเลยในวันวันอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วมันก็อิ่มเอมมากๆเลย เพราะว่ามันเจอการแบบบรรจบกันแล้วเกิดขึ้นว่าแบบอ๋อเข้าใจแหละ ถ้าใครที่แบบเข้าใจในเรื่องของทางธรรมใช่ไหมนะถ้าใครที่อยู่ทางทางศาสนาพุทธแต่จริงๆแล้วลูกศิษย์ครูมีทั้งคริสต์พุทธอิสลามหมดนะคะ แต่ว่าครูยกของพุทธแล้วกันเพราะสุครูศึกษาเยอะนะคะ ก็เรารู้อยู่แล้วว่าอารมณ์เนี่ยนะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในร่างกายเราอะนะมนุษย์นะคะก็จะมีในในอยู่ในขันธ์ห้าอยู่แล้วใช่ปะนะคะในทางฟิสิกส์เองนะคะจริงๆแล้วในร่างกายของเราเองนะคะถือคุณเล่าให้ฟังเลยร่างกายของเราเนี่ยมีห้าชั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งแบบว่าชั้นที่เป็นชั้นเนี่ยเนี่ยของเราเนี่ยกายหยาบที่เรามองเห็นนะคะชั้น physical body นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะมีชั้นนะที่อยู่เป็น energy body ข้างในนะคะแล้วก็ในข้างในเนี่ยก็ยังประกอบไปด้วยชั้นที่เป็นอารมณ์นะคะเอางี้แล้วกันนะคะจริงๆจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะเรามาเกิดแล้วก็เลือกร่างเนี่ยมาเกิดพอเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเพื่อมีประสบการณ์นั้นประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็จะต้องแบบเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าในการมีประสบการณ์แต่การมีประสบการณ์เหล่านั้นถ้าประสบการณ์ที่รับมาแล้วปุ๊บเราไม่มีอารมณ์อยู่คิดว่าการเกิดมาจะสนุกไหม <laughs> มันจะไม่ได้มันไม่สนุกและก็ไม่ได้เรียนรู้ด้วยครูจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่แบบโอ๊ยแบบเอ่อเรื่องเรื่องทางธรรมด้วยก็ตามถ้าคุณไม่มีอารมณ์คุณก็บรรลุไม่ได้ด้วยเช่นกันนะเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้ว่ามันรู้สึกอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยคุณก็จะไปวางเฉยไม่ได้นะคะอันนั้นเนี่ยอารมณ์จริงๆแล้วสำคัญมากถ้าเราเข้าใจทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนที่เรามาเกิดเนี่ยเนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมามามีประสบการณ์มีประสาทสัมผัสทั้งห้าดีแล้วเราก็อยากจะมีอารมณ์ดีๆนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอเกิดมามันมีอารมณ์หลากหลายแฮะอารมณ์แต่ละอารมณ์เนี่ยมันมีคลื่นความถี่ประเด็นก็คือว่าตั้งแต่ครูสำรวจมาที่เอามาไว้ในเล่มนี้นะคะก็รู้สึกว่าเจ็ดถึงเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอารมณ์ทางลบใช่ไหมวันนั้นเราทำกันนะเราทำเราแค่แค่เห็นคำว่าอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ลบๆเนี่ยนะคะแอดมินครูปวดหัวเลยครูเลิกทำแล้วได้ไหมหนูปวดหัว <laughs> นะคะตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเออปวดหัวกันมากเลยดังนั้นจะเห็นว่า range ของอารมณ์ของเราเนี่ยนะอารมณ์ทางลบเยอะมากทีนี้มันเลยไม่แปลกใจเลยนะคะว่า ชีวิตของมนุษย์โดยทั่วไปในตอนนี้เนี่ยนะคะคือผลลัพธ์ในชีวิตเนี่ยมันก็เป็นไปตามอารมณ์เรานั่นแหละถูกไหมนะเป็นไปตามอารมณ์เรานั่นแหละดังนั้นผลลัพธ์ในชีวิตของคนทั่วไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเป็นแบบเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ แบบแบบเยี่ยมยอดอะไปใช้ชีวิตแค่ average หรือบางทีอาจจะแบบโอ้โหระดับที่มันไม่ค่อยพึงพอใจในชีวิตสักเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วคุณไม่รู้จักวิธีการบริหารอารมณ์นะคะและไม่รู้ว่าจะดึงอารมณ์ไหนมาใช้อะไรยังไงนะคะในนี้เนี่ยครูจะบอกให้นะคะว่ามีวิธีการยกระดับอารมณ์ตั้งแต่อารมณ์ที่แบบมีอารมณ์โกรธอารมณ์แบบไปจริงๆอ่ะสามร้อยอารมณ์เนี่ยนะคะสามารถแบ่งแยกประมาณหกอย่างด้วยกันมีอารมณ์โกรธอารมณ์กลัวอารมณ์แบบแบ่งแยกอารมณ์สุขอารมณ์เศร้าอารมณ์สงบนะคะประมาณนี้นะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญอันที่หนึ่งก่อนก่อนที่เราจะยกระดับอารมณ์ได้ข้อที่หนึ่งนะคะคุณจะต้องมีสิ่งนี้นะคะคือคุณต้องมีสติในการจับ define อารมณ์ให้ได้นะคะว่าตอนนี้เรามีอารมณ์แบบไหนอยู่บ้างเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะในสถิติหรือการวิจัยเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ของเราเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่คือหมายความว่าเราไม่ค่อยมีสติหรอกในแต่ละวันเราตื่นมาเสร็จเราก็ใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตเดินตื่นเช้ามาต้องกินข้าวต้องไปนั่นไปนู่นไปนี่บางทีมีอารมณ์เข้ามาเราจับไม่ทันเราก็โกรธเขาเราก็แบบเหมือนเราไม่ไม่รู้อะดังนั้นให้เรารู้อันแรกเลยให้เรามีสติจับว่าตอนนี้เราเอ่อมีอารมณ์เอ่อมีอารมณ์อะไรนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เรามีอารมณ์อะไรเราไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์ได้นะคะโอเคไหมถ้าวันนี้เองเนี่ยคุณอยากจะลองใช้สมองซีกขวานะในโลกที่แบบจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนบอกว่าใครที่ใช้กฎแรงดึงดูดก็ตามใครที่เรื่องของจิตวิญญาณอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าอุ้ยเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ในมโนอะไรเงี้ยครูบอกให้ว่าถูกเขาพูดถูกนะคะเพราะเราไม่ได้อยู่ในโลกตรรกะนะคะไม่มีเหตุผลรองรับขนาดนั้นนะว่าแบบเออบางคนบอกว่ามันจะมีเหตุผลอะไรขนาดนั้นบางเรื่องนะ ไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้นะ <laughs> คือครูแบบปฏิบัติบางทีอะครูปฏิบัตินั่งสมาธิหาเหตุผลไม่เจอเลยแต่ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ขึ้นดังนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าการที่คุณเริ่ม activate สมองซีกขวาเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเจอทางลัดในชีวิตที่มันเร็วกว่าการที่คุณจะต้องทำ โอ ที มันเร็วยิ่งกว่าการที่แบบเออคุณขยันมากขึ้นคุณต้องไปเรียนเพิ่มจบปริญญาตรีไม่พอไปจบไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกจัตวาอะไรเงี้ยไม่มีเนาะเอกโทตรีจัตวาอะไรเงี้ยนะไปเรียนเพิ่มเติมพวกนี้เพื่ออะไรจะได้เงินมากขึ้นนะเนี่ยมันคือการที่มันเป็นอยู่ในโลกตรรกะปกตินะอยู่ในทางโลกปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้จักการเชื่อมของจิต เอางี้สมองซีกขวาหรือจิตเหนือสำนึกนะเนี่ยครูจะสอนในจิตควอนตัมเรื่องพวกนี้แหละนะพอเราเชื่อมพวกนี้เสร็จคุณรู้ไหมว่าครูอ่ะ คือคือที่ผ่านวิกฤตมาได้เพราะเรื่องนี้เลยนะคะจริงๆคือการที่แบบไม่งั้นเนี่ยครูต้องใช้เวลาอีกหลายปีมากเลยกว่าจะขึ้นมาได้เพราะครูมาจากจุดที่แบบติดลบอยู่นี่คือติดติดลบแบบติดลบไม่ใช่ลบแบบ ไม่ใช่ติดลบหนึ่งสองอ่ะคือว่าติดลบร้อยอ่ะ <laughs> คือติดลบแรงมากเลย ทีนี้การที่ถ้าจะใช้โลกตรรกะขึ้นมาขึ้นมาไม่มีทางเลย ไม่มีทางเลยครูบอกให้นะคะ เพราะว่ามันยากมากเลยทำไงจะขึ้นมาได้นะ ในการสูญเสียธุรกิจมูลค่าแบบหลายแบบสิบล้านเป็นร้อยล้าน เสียไปแล้วอ่ะ แล้วมันติดลบขนาดนั้นแล้วอ่ะ แล้วแล้วถ้าเอาโลกตรรกะปกติขึ้นไม่ได้เลยนะคะ แล้วจะกับผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆน่ารักน่ารักขึ้นไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือครูฝึกโลกภายในฝึกใช้สมองซีกขวาและฝึกเชื่อมกับจิตเหนือสำนึกค่ะทุกคน อันแรกเลยคือพอเราจับได้ว่าเราอะเริ่มคิดลบแล้ว ให้เอาความคิดจับให้มันจับให้มั่นคันให้ตายเลยนะว่าคิดลบอยู่ ให้เราเอาความคิดบวกเข้าไปแทนที่ในช่วงต้น เรายังหยุดคิดไม่ได้นะคะ ให้เราเอาเรื่องบวกไปแทนที่เรื่องลบนะคะ มันจะทำแบบนี้ได้ ไม่งั้นเนี่ยคุณจะต้องเอ่อแต่สิ่งที่สำคัญข้อที่หนึ่งที่ครูบอกว่าเมื่อกี้คืออะไร คุณจะต้องจับตัวเองให้ได้ว่าคุณต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตอนนี้คุณคิดลบอยู่ ถ้าคุณไม่รู้ไม่ได้นะ คุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าคุณคิดลบอยู่ พอรู้เสร็จปุ๊บคุณเอาเรื่องอื่นแทนที่ทันที อันนี้มันเป็นกระบวนการฝึกในขั้นต้นที่ครูทำตั้งแต่แรกๆหลายปีที่แล้ว พอเริ่มคิดปุ๊บนะคะ เริ่มคิดลบแบบเอ่อเริ่มคิดลบจากอะไรก็ตาม บอกว่าเฮ้ยมันจะได้หรอแบบชีวิตเรามันแบบอะไรอย่างเงี้ย เริ่มพอคิดปุ๊บ พอจับความคิดนี้เสร็จปุ๊บครูมองดูที่ความคิดแล้วก็เอาความคิดใหม่เนี่ยความคิดบวกอะใส่เข้าไปทันทีแทนที่ทันทีทันที ในช่วงแรกมันจะยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอทำไปสักพักมันจะเป็นอัตโนมัติเลย พอเราปุ๊บเราเริ่มเห็นแล้วว่า เวลาเราคิดลบเนี่ยหัวใจของเราเนี่ยนะมันจะพอคิดปุ๊บมันจะเกิดเป็นอารมณ์พออารมณ์เสร็จปุ๊บหัวใจเราอะคิดลบมันจะฟูหรือมันจะแฟบค่ะ <laughs> หัวใจมันจะแฟบมันจะห่อเหี่ยวร่างกายมันจะเหี่ยวแบบไม่มีแรง ดังนั้นเนี่ยพอเราเริ่มรู้ว่าหัวใจของเราเริ่มห่อเหี่ยวร่างกายของเราเริ่มเหี่ยวไม่มีแรง ให้คุณรีบหาเรื่องบวกอื่นทับเรื่องนี้ไปทันที คือพูดง่ายๆคือคุณเปลี่ยนโฟกัสเอาเรื่องอื่นมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเรื่องที่คุณกำลังคิดลบอยู่นะคะ